ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
มาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ด้านหลังไม่มีทางเดินแล้ว
ดูเหมือนว่าเมื่อก้าวย่างบันไดนี้ขึ้นไป ก็ไม่มีทางหวนกลับคืนไปได้แล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มีใครได้กลับมาอีก เมียนเอ๋อ พวกเราเดินหน้ากันต่อไปเถอะ
ได้ เหนือขึ้นไปจากส่วนนี้จะมีอะไรนะ อะ มีเสียงก้าวเดิน
ผู้ที่มาเยือนบันไดสวรรค์ สังหาร
แย่แล้ว นี่คือทหารสวรรค์แห่งสวงสวรรค์
สังหาร มีว่าจะเป็นเทพหรือปีศาจกล้าหยุดข้าเฟิ่งเซียวงั้นหรือ
เฟิงเซียว
ตาย
มันกลายเป็นเมฆหมอกแล้วหายไปแล้วสินะ เฟิงเซียวจะไม่เป็นไรใช่ไหม
วางใจเถอะ ข้าไม่เป็นอะไร ก็เพราะทหารสวรรค์ตนนี้ทนต่อการโจมตีของข้าไม่ไหว มันเลยง่ายไปสักหน่อยว่ามา
ข้ารู้สึกแปลกๆอยู่นะ ทหารสวรรค์ พูดตามเหตุผลแล้วไม่น่าจะอ่อนแอขนาดนี้
พวกเรามุ่งหน้า เดินไปดูต่อเถอะ
อืม
ผู้ที่มาเยือนบันไดสวรรค์ สังหาร
ทหารสวรรค์อีกแล้ว แถมยังกลายเป็นสองคนอีก
ข้าจัดการเอง
แล้วกลายเป็นหมอกสลายหายไปงั้นหรือ
เมียนเอ๋อพวกเรามุ่งหน้ากันไปต่อเถอะ
เฟิงเซียวข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างที่น่าจะยุ่งยากแล้วล่ะ บันไดยาวนี่ไม่รู้ว่ามีความยาวเท่าไหร่ เบื้องหน้าก็มองไม่เห็นทาง พวกเราไม่มีทางรู้ได้ชัดเจนเลยว่าจะมีทหารสวรรค์มากน้อยเท่าใด ที่จะปรากฏตัวขึ้น
เช่นนั้นก็ตัดออกทีละคนทีละคน ฆ่าจนบันไดสวรรค์ส่งทหารมาไม่ได้
ส่งทหารสวรรค์ไม่ได้งั้นหรือ ทำไมข้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกต้อง ชื่อของบันไดสวรรค์นี่คือจักรวาลล้อมดวงดาว จริงๆแล้วความหมายที่ซ่อนอยู่คืออะไร
พระเอกกับนางเอกตอนนี้ได้เริ่มขึ้นบันไดแล้วนะคะ แล้วก็เจอกับทหารนะ แต่พระเอกก็โชว์เทพนะคะ จัดการทหารสวรรค์ไปหมดเลย แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ